안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ ผมพบกับผมนะครับ โอจาก Learnkorean Together เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเป็นกันใช่ไหมครับ เพิ่งไปอยู่ที่เกาหลีได้ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือน หรือบางคนอยู่ สาม เดือน เวลาเกาหลีพูดมาฟังไม่รู้เรื่อง ถูกต้องไหมครับ มันเป็นเรื่องค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วที่เราเพิ่งไปนะเราไปแรกๆนะเราจะไม่รู้เรื่องเลยบางทีเกาหลีมันตอบอะไรมาเยอะแยะยาวเว้ย คือแบบเรารู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยมันเยอะเกินไปทำให้เอ๊ะเราตอบไม่ได้นะก็เลยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีล่ะจะทำให้คนที่เขาไปอยู่แค่หนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือนหรืออาจจะอยู่เยอะกว่านี้แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินเวลาที่เกาหลีเขาพูดมาแล้วเราก็ไม่รู้จะตอบอะไรดีเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่านะครับวันนี้ผมจะมาพูดอธิบายให้เพื่อนฟังแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับ รูปร่างนะครับรูปร่าง มันคืออะไรรูปร่างคืออย่างเช่นเวลาเขาบอกว่าเฮ้ยไปเอาไอ้นั่นมาหน่อยนะแต่เราก็ไม่รู้แหละมันพูดว่าอะไรสักอันนึงไปเอาอะไรมาสักอันแต่เรายังไงดีนะผมก็เลยนึกคำนี้มานะซึ่งก็คือการพูดเกี่ยวกับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่ให้เราไปเอาเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอมันเป็นอะไรเหรอมันลักษณะยังไงนะเราจำไม่กี่คำนะครับจำคำว่ารูปทรงรูปร่างลักษณะก็พอนะก็จะได้ตอบได้ได้นะครับ เราถามคำว่า 어떤 모양이에요 ก็คือคำนี้นะครับ 어떤 모양이에요 นะครับ คำนี้หมายถึงว่ามันเป็นยังไงคือคือ 모양 หมายถึงรูปทรงรูปร่างนะมันเป็นรูปมันเป็นรูปแบบไหนครับมันเป็นรูปร่างไงมันเป็นรูปทรงยังไงบางทีเขาบอกเราไปเอาของนะเฮ้ยมันเป็นยังไงนะเราจะได้ตอบได้เช่น มันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะมันเป็นวงกลมมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันเป็นสามเหลี่ยมนะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋ออ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอนะครับเราก็จะได้อธิบายได้ว่ายังไงนะครับ อ่าคราวนี้พอเวลาเราพูดถึงอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ จะเป็นการตอบลักษณะครับเช่นเอ่อมันเป็นวงกลมมันเป็นกลมๆนะ มันเป็นลักษณะกลมๆหรือว่าวงกลมนะก็คือการใช้คำว่า อันนี้นะครับ 원 กับ 형 นะครับสามารถออกต่อกันนะครับว่า 원형 นะครับหรือว่า 동그라미 เราสามารถตอบแล้วก็ตามด้วยจุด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  모양 นะครับตามด้วย 모양 ได้เลยนะครับ 모양 เนี่ยหมายถึงรูปร่างนะ 모양이에요 นะครับ สมมุติเราถามเราถามเขาแล้วกันว่า 어떤 모양이에요 ถามหัวหน้านะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้มันคืออะไรว่ามันเป็นยังไงเราจะได้ไปเอาถูกมาเอาถูกหรือไม่ถูกนะ 어떤 모양이에요 หัวหน้าตอบอ่าหัวหน้าอาจจะตอบอันนี้อันนี้ก็คือสุภาพนะครับแต่ถ้าหัวหน้าตอบเราจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ 모양이야 นะครับ หัวหน้าอาจจะตอบสั้นนะครับสั้นด้วยการใช้แค่ 원형 หรือว่า 동그라미 동그라미야 동그라미야 เติมแค่ยาเข้าไปนะหรือว่า 동그라미 모양이야 อันนี้คือที่หัวหน้าบอกนะแต่ถ้าเราสงสัยเราจะถามว่า 원형 หรือว่า 동그라미 모양이에요 อันนี้คือสงสัยถามหัวหน้านะใช่อย่างนี้ไหมครับอ่านะครับอ่ะอันนี้ก็คือเวลาเขาบอกนะจะได้จะได้ตอบถูกนะถ้าเป็นรูปทรงอื่นนะครับสมมุติเราบอกว่าอ่าตรงนี้มาดูนะครับมันจะมีซา ก็สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยมก็ซัมนะครับซัม สามก็คือ 삼각형 นะอันนี้คำว่ากักกับ 형 นะครับ กัก 형 เนี่ยเวลากักออกตามจากว่ากา 형 นะครับ กัก 형 ซากา 형 นะครับ ซากา 형 โดยกักเนี่ยมันหมายถึงมุมโค้งเหลี่ยมนะครับส่วน 형 เนี่ยก็ มีหลายความหมายนะครับแต่ว่าก็เป็นหมายถึงแบบประเภทชนิดรูปแบบหรือลักษณะนะกักก็คือมุมหัวเลี้ยวหัวโค้งหกมุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซาเนี่ยก็คือสี่ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว ซากา 형 เนี่ยตรงนี้จึงหมายถึง สี่เหลี่ยมรูปทรงสี่เหลี่ยมไอ้รูปรูปแบบเป็นเป็นเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมสมมติเขาบอกว่าอ่าซา 사각형이야 사각형 เอ้ยเป็นสี่เหลี่ยมไงนะสมมติเราถามว่า 어떤 모양이에요 อ่ามันเป็นรูปทรงไงหัวหน้าจะบอกว่า 사각형이야 นะครับ หรือเขาใช้ 네모 ก็ได้นะครับ 네모 เนี่ย 네모 ก็หมายถึงสี่เหมือนกันสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ โดยอย่างเช่น มันจะมีเพลงหนึ่ง <laughs> 네모난 냉장고 เงี้ย 네모난 네모 네모 ก็คือ สี่นะครับ 냉장고 คือตู้เย็นตู้เย็นเป็นสี่เหลี่ยมไงตู้เย็นเป็นสี่เหลี่ยมนะ 냉장고 ก็คือ 냉장고 ก็คือตู้เย็นนะครับ 사각형 모양이에요 นะถามหัวหน้า 사각형 모양이에요 เป็นสี่เหลี่ยมนะครับใช่ไหมครับ 저기요 그거 사각형 모양이에요 หรือว่า อ่าเราจะใช้คำว่าถ้าหัวหน้าตอบก็จะตอบเป็น 모양이야 นะหัวหน้าคงไม่ตอบ 에요 ของเรานะครับหรือว่า <laughs> 사각형이야 นะอันนี้อันนี้ถ้ามีตัวสะกดนะก็ให้ใช้ 사각형이야 อย่างนี้นะครับมีตัวสะกดนะ อ่ะต่อไปนะครับในรูปของ โอเคไม่หลุดโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคุณสุภาพลหรือเปล่าถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าชัตกูลชาติตระกูลหรือเปล่านะครับอ่าไม่หลุดนะแต่ว่าของผมนี่มันดูเป็นค้างๆไปเลยถ้าเราไม่รู้ว่าหัวหน้าถามมาใช่ไหมไม่รู้จะจะจะตอบอะไรอย่าลืมนะครับเวลาเขาบอกให้ไปเอาของนั่นนู่นนี่เป็นศัพท์ที่เราไม่รู้ด้วยสิบางทีก็บอกมังชี <laughs> มังชีคือคือก็บวยโอ어떤 모양이에요 어떤 모양이에요 คือแบบมันมันเป็นยังไงครับมันเป็นลักษณะยังไงนะบอกอ่า 사각형이야 사각형 모양이에요 เป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะโอเคครับสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมนะ คราวนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราจำซาแล้วก็จะจำนะครับกักช่องก็คือแบบเป็นมุมเป็นเหลี่ยมนะคราวนี้ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เขาก็จะใช้คำว่าช่องซากักช่องนะครับช่องซากักช่องเพื่อนๆเนี่ยถ้าจะดีที่สุดนะครับหลายๆคนเอาไปพูดแล้วบางทีบอกเอ้ยผมพูดแล้วเกาหลีมันไม่ค่อยเข้าใจนะเป็นเพราะว่าบางทีเราเราติดนะครับติดก็คือ ติดการใช้เสียง แบบไทยนะครับแบบไทยคืออย่างเช่น สมมุติเราจะบอกว่า คำคำซาฮัมฮัมคำซามิดานี่คือแบบนี้เราเราพูดแบบอะไรคำซาฮัมมิดา ได้ไหมอันนี้ไม่ค่อยต่างนะแต่บางครั้งอย่างเช่นเขาบอกว่าอ่า 인사해 드리겠습니다 인사해 드리겠습니다 อย่างนี้มันทำให้แบบเออบางครั้งเกาหลีมันฟังยากจริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พยายามเลียนเสียงนะอาจจะไม่ได้เป๊ะที่สุดแต่ว่าเอาให้ใกล้เคียงหรือพอจะเหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับอืมแล้ว정사각형 형นะครับออก정사각형 정사각형 모양이에요นะคือก็어떤 모양이에요ผมจะพยายามพูด어떤 모양이에요บ่อยๆนะครับเพื่อนๆจะได้ชินหูนะหรือว่า어떤 모양인데요 어떤 모양인데요 어떤 모양이에요มันเป็นลักษณะยังไงครับมันเป็นรูปทรงยังไงอ่ะ정사각 정사각형 모양이야มันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับก็จะได้ตอบได้นะอันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับใครที่บอกว่าเอ้ยพี่แล้ว정사각형คือยังไงนะผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ได้มีคำอ่านแต่ว่าอ่า정사각형เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับช่องอันนี้คือถามว่าบางครั้งใช้사각형เฉยๆเนี่ยมันหมายถึงสี่เหลี่ยมแต่บางครั้งก็อาจจะหมายถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับคือพูดคำว่า사각형เนี่ยมันนึกถึงสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็เป็นใช้직사각형นะครับ직사각형 직사각형นะครับ 직อย่างนี้คำนี้นะ 직 직사각형นะครับแล้วก็อย่าลืมตาม모양이에요ถ้าสงสัยนะครับคือก็คือก็어떤 모양이에요อันนั้นมันเป็นยังไงครับลักษณะเป็นยังไงครับ직사각형 모양이에요เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอครับเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆเหรออย่างนี้นะครับก็จะได้ตอบถามได้ตอบได้นะครับอ่าแล้วก็มีมารุโมมารุโมมันจะเป็นขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอ่ะใครไม่รู้จักขนมเปียกปูนบ้างนะมันจะเป็นคือมันจะมันไม่จะเป็นอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเหมือนดอกจิกไพ่ไม่ใช่ไพ่เนี่ยไม่ต้องเขาเรียกว่าข้าวหลามตัดไหมคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยอ่าขนมเปียกปูนนะครับใครไม่เคยกินหรือว่าไม่รู้จักไงก็ทักมาอีกทีแล้วกันนะ <laughs> ก็คืออ่ามารุโมนะครับมารุโมมารุโมนะเป็นขนมเปียกปูนนะครับคำนี้นะครับอ่า어떤 모양이에요 마루모 모양이에요 마루모 모양이야 마루모 모양이야นะครับขนมเปียกปูนแล้วต่อไปมาดูเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะคือเมื่อกี้사각형ก็คือสี่เหลี่ยมใช่ไหมถ้าสามเหลี่ยมก็ซัมอีก็ง่ายครับที่แบบอีหนึ่งนะอีลีซัมซานะก็มีกี่เหลี่ยมก็ใส่กันไปนะครับ <laughs> ถ้าเยอะกว่านั้นก็ปกตินะครับปกตินะครับแต่ใส่เลขเข้าไปเลยนะครับอย่างเช่นนะผมจะยกตัวอย่างเช่นห้าเหลี่ยมเนี่ยก็ใส่โอกัก형ห้าก็คือโอเลขห้าโอกัก형นะแต่ถ้าเป็นรูปร่างอย่างอื่นล่ะถ้าเป็นรูปร่างอย่างอื่นอย่างเช่นอ่า별 모양ครับ별 모양ก็คือเออลืมบอกทีหนึ่งบางทีเหลี่ยมเนี่ยเขาใช้ทั้งอะไรนะครับเช่น삼각형สามเหลี่ยมใช่ไหมเราใช้세모ก็ได้นะครับ세모ก็คือโมก็คือ모양นั่นแหละครับ세모ก็คือสามอ่า하나 둘 셋เนี่ย세모นี่นะครับส่วนถ้าเป็น별 모양เนี่ย별 별 ก็คือรูปดาวครับ ดาว 별 หมายถึงดาวนะครับ 별 별 นะครับ 별 별 หมายถึงดาวเวลาเราเจอดาวนะอย่างเช่นเราบอกว่า 하늘에 오늘은 하늘에 별이 많이 있었어요 ก็คือ 하늘에 คือบนท้องฟ้านะ 오늘 วันนี้นะโอ้โห 오늘 하늘에 별이 많이 있었어요 ก็คือโอ้โหวันนี้ดวงดาวเต็มท้องฟ้าไปเลยนะครับ เยอะมากนะครับ คราวนี้ พอไปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม ก็ไม่มีปัญหานะหกก็육각형นะถ้าแปดเหลี่ยมก็팔각형นะครับอืม หรือถ้าเป็นรูปที่เป็นทรงเมื่อกี้ผมพูดถึงรูปร่างใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเราจะบอกเป็นรูปทรงกลมครับมันเป็นทรงกลมทรงกลมนี่เพื่อนๆนึกถึงอย่างเช่นทรงลูกบอลนะครับทรงลูกบอล อ่าเราเรียกคำว่า คูคู 형นะครับหรือว่า공 모양นะครับ คู 형หรือว่า 공 모양ซึ่ง 공เนี่ยเวลาเราพูดเราเวลาเราดูเราดูบอลนะครับ 공 นะก็จะนึกถึง ลูกบอลเขาเรียกว่า 공นะฮะ หรือว่าลูกกระทั่งลูกชิ้นนะที่เรากินกันนะครับ อ่านะครับ คู 형 คู 형 모양이에요คู 형หรือว่า 공 모양이에요 공 모양이에요 อ่า 공นี่ 공 ก็คือลูกบอลลูกทรงกลมนะครับ ใครที่แบบอ่าไม่คุ้นหน่อยก็ พยายามนึกถึงนะ 공 คง <laughs> อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูคำว่าทรงกลวยแล้วถ้าจะบอกว่าทรงกลวยแหละครับมันมันเป็นของทรงกลวยน่ะบางทีเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะอธิบายทรงกลวยไม่ถูกใช่ไหมแล้วเพื่อนจะบอกว่ามันเป็นสามเหลี่ยมแต่ไม่ใช่นะครับทรงกลวยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทรงกลวยใช้คำว่าวันปุ้นนะครับหรือว่า คนโหมนะครับคนโหม เพื่อนๆจบท้ายได้กันอยู่เนาะอ่าวันปุ้นหรือว่าคนโหมนะครับที่หมายถึงทรงกลวยนะครับ มันเป็นทรงกลวยครับมันเป็นทรงกลวยหรือว่า ทรงกระบอกทรงกระบอกนึกออกอยู่นะครับทรงกระบอก ก็คือวอนทงครับวอนทงทรงกระบอก เดี๋ยวผมจะไปตัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ตอนตัดเนี่ยก็จะใส่เป็น รูปประกอบให้นะครับก็จะน่าจะเข้าใจกันได้ดีขึ้นนะครับ โอเคต่อไปถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมคือไอ้รูปทรงที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เราเห็นนะครับเป็น ทรงกับรูปร่างเหมือนกันครับรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมกับทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับอันนี้เรียกว่า แต่เดี๋ยวเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับก็ต้องพยายามดูกันนะครับอันนี้บอกว่าช่องแต่ว่าอันนี้ ไม่ออกว่ายุกมยอนเชนะครับออกว่ายุงมยอนเชนะครับ ช้าๆช่องยุงมยอนเช ช่องยุงมยอนเชนะครับช่องยุงมยอนเชไม่ใช่ช่องยุกมยอนเชนะครับช่องยุงมยอนเช นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นแบบ อันนี้รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม อันนี้อิลจิกอิลจิกซอน 형นะครับหมายถึงเส้นตรงนะครับเส้นตรงนะครับเส้นตรงเป็นอิลจิกซอน 형เส้นตรงนะครับ ถ้าเป็น อย่างอื่นอย่างเช่น อันนี้ 십자각 형นะครับ 십자각 형นะครับ 십자각 형ช้าๆนะครับช้าๆ คือคำว่า 십자นะเมื่อกี้โทษทีที่บอกว่า 십사นะครับ 십자각 형คือเฉพาะ 십사เนี่ยมันหมายถึงไอ้ 십자เนี่ยมันหมายถึงรูปกากบาทหรือว่าไม้กางเขนอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ คำว่า 하트형นะครับ 하트 하트형 하트นี่ก็เป็น 콩글리시นะครับก็คือคำที่เกาหลียืมมา 하트แปลว่าหัวใจนะมาจากคำว่า heart นั่นแหละครับ 하트 하트 하트형นะครับหรือว่ารูปรูปหัวใจนะครับ 점 모양 점 모양 점 모양หมายถึงจุดนะครับแต่บางทีบางบางครั้งเกาหลีก็พูดว่า 점เฉยนะครับ 점หรือว่า 점เฉยนะมาดูคำว่า 부채꼴เนี่ยนะครับ หมายถึงรูปพัดนะครับรูปพัดมันจะเป็น รูปพัดนะครับนึกออกไหมแบบพัดที่แบบ วี ของ ของเกาหลีครับแบบของเกาหลีครับ부채꼴 모양이에요เป็นแบบรูปพัดครับผมก็คือด้านล่างเป็นสามเหลี่ยมเป็นแบกขึ้นมาแล้วก็เป็นโค้งๆนะครับเรียกว่า부채꼴 모양นะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆนะครับที่เขาเพิ่งเข้าไปอยู่ในเกาหลีที่เดือนสองเดือนหรือว่าสามเดือนอาจจะยังพูดไม่ค่อยคล่องอาจจะยังฟังไม่ค่อยออกนะครับต่อไปนี้ก็สามารถนำคำเหล่านี้ไปอธิบายได้นะครับ 어떤 모양이에요มันเป็นลักษณะยังไงเหรอครับมันเป็นยังไงจะได้ตอบของเขาได้นะจะได้หรือว่าตอบหรือว่าสามารถอธิบายได้นะ어떤 모양이에요มันเป็นลักษณะยังไงครับ เราถามเขาแล้วก็사각형 모양이에요นะเป็น สี่เหลี่ยมหรือเปล่าครับหรือว่าช่อง사각형 모양이에요เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบทรงกลมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถามเป็นอ่า 구 형 모양이에요 공 모양이에요นะครับหรือว่าเป็นทรงกระบอกหรือเปล่า 원통 모양이에요นะก็สามารถเอาคำเหล่านี้ไปใช้ได้สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าออกเสียงยังไม่ค่อยได้ก็พยายามนิดนึงนะครับพยายามนิดนึงแล้วก็อย่าพยายามติดการออกเสียงแบบไทยนะครับเดี๋ยวมันจะ เขาอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมแล้วก็ดูกันมาสำหรับใครที่ดูไม่ไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย또 만나요 안녕.